สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้รถนำ ขบวนการเดินทางของแม่ทัพกุ้งนะท่าน พลเอก บุญสินพาดกลางมาแล้วนะคะรถตู้นะคะ มาแล้วท่านเดินทางมาจากโคราชนะทุกคนนะ เวลาอาจจะคลาดเคลื่อนไปตามระยะทางนะทุกคนนะ ท่านมาแล้วนะ
ผมนายนราวิทย์มณีฤทธิ์นายอำเภอภาชีครับ
เราอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้ท่านแม่ทัพมาถึงแล้วนะคะเข้า แถวด้านหน้าเพื่อร่วม กิจกรรม ร้องเพลงชาติเคารพธงชาติก่อนนะคะทุกคน เพื่อน
เตรียมตัวเคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล ด้วยให้ร่วมไม้ รักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ เทินประเทศชาติไทยของดีมีชัยชโย เขาวรวุฒเจ้า เอามารณศิรการ โลกภูมิบาลปุญญเล เอบรมจักริน
FC นะ ท่านแม่ทัพมาถึงก็ร่วมกิจกรรมร้องเพลงเคารพธงชาตินะแล้วก็เราก็จะส่งท่านไปที่ ประรำพิธีนะอนุสาวรีย์พี่จ่านะคนนะ ไปตาม <laughs> นะ สวมวิญญาณนักข่าว นักข่าวไปเรื่อยนี่นะ ไปทุกคน โคดาทิ้งกล้องไว้นู่น <laughs> กล้องค่อยหายอยู่หรอ กล้องไลฟ์สดอยู่ประตูพุ่นเด้ น่ารักมากท่านนี่นะ ทุกคนเดินตามกันไป เดี๋ยวก่อนเอ๊ะหนูเหมือน
เคยเห็นใช่ไหม
ค่ะอยู่ในมุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
พี่น่ะ ไปประจำเลย
ถ้ากับคุณนายบ่
คุณนายยังไม่ได้ไปด้วย
แม่น คุณนายผู้ว่าเด้
คือพี่ ใช่พี่กำลังจะสมัครเป็นสมาชิกกาชาดอยู่
อ๋อ อันคุณพี่อยู่อำเภอเป็น
เป็นอยู่อำเภอเมืองแต่ว่าอยู่คำปะหลาย
เหรอ อ๋อ
แต่ก่อนพี่เป็นสมาชิกสภาเทศบาล
ก็ นั่นแหละนั่นแหละหนู
นี่เคยเห็นกันพวกนักข่าวนะจะเห็นกันบ่อย
แม่นแม่นแม่นพอโคดามาทำ YouTube ดี3 ปีแล้วเด้มุกอะนะ มาอยู่มุกได้3 ปีแล้ว
ขอภาพให้พี่ด้วยเด้อ
จ้า ใส่รองเท้าส้นสูงอีกบัดนี้
พี่นะ
โอ้ยคุณนาย นึกว่าเป็นคุณนายจริงอำเภอไหนนะ นี่ทำยังไงอ่ะไม่มีกล้องอ่ะ
จังหวัดมุกดาหารโรงเรียนบ้านโนนสังศรี
โอ้ นี่
ตำบลต้าแซงอำเภอคำชะอีครับ
แม่ใหญ่ได้จับมือเนี่ย นี่นะคนนี่ท่านแวะทักทายแม่ใหญ่ก่อนเนาะ
ท่าน พลเอกบุญสินพัฒน์ นะครับ ที่เดินทางมาถึงยัง
ค่อยบ่ได้ทายเด้อบ่มีกล้องแล้ว
สถานที่แห่งนี้ ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ในฐานะผู้บังคับบัญชา
ย้ายไป
ของกองพลพระนครพฤษภารวมทั้ง ท่าน
ทักทายแม่ใหญ่ก่อนนะเพิ่นใจดี
อดีตราชการในอำเภอเมืองจังหวัดอำเภอคำชะอี เป็นฐานะที่เป็นประธานเข้ามาถึง
น่ารัก กว่าจะไปถึงเก้าอี้เนาะ
ยังสถานที่ประกอบพิธีทางอนุสาวรีย์และ
<laughs> ด่านหลาย นี่
เกียรติยศกองพลพระนครพฤษภา
FC บ่ได้ถ่ายน้ำแล้วบัด
และสถานที่แห่งนี้โรงเรียนบ้านโนนสังศรี
บ่มีกล้อง
ตำบลต้าแซงนะครับ
เอาไปไหนล่ะคุณพี่บ่ได้ถ่ายกับคุณพี่
ที่เมืองไทยครับ อยากจะยังอยู่ทำงานบ่ได้กับเป็นครับ
เดี๋ยวต้องถ่ายกับคุณพี่ คุณพี่เดี๋ยวให้หนูถ่ายด้วยโอ้ย
ท่านอยู่จังหวัดอำเภออำเภอคำชะอีเป็นประจำบ้านโนนสังศรี
หนูไม่มีกล้องอ่ะ อันนี้ถ่ายวิดีโอ
นะครับพัฒนาทั้งงานไม่รอเลยครับ
เมื่อกี้ถ่ายอีกทีไหม
ทางที่ไปทั้งห้องหลักกันเนี่ย
ต้องให้ฟังนู่นถ่ายดิ
โทรศัพท์เป็นเครื่อง
นี่นะท่านแม่ทัพกำลังทักทาย
แต่ว่าเป็นมีบรรยากาศ
ผู้รักผู้ใหญ่แม่อุ้ยแม่ใหญ่เด้อนี่น่ารักมากนะทุกคนเห็นข้างหลังท่านยังรอ
ของ ประชาทหาร การที่ กำลังการกระทรวงห้าเป็นของจังหวัด
เห็นข้างหลังคนก็ล่อหล่อแท้ทุกคน
ที่เรื่องนี้เป็นปกครองที่ไทยของแผ่นดินไทย
บ่เห็นหน้าเห็นข้างหลังก็ได้
วันนี้เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด
นะท่านแม่ทัพสวัสดีค่ะ
อดีตแม่ทัพภาคที่สองผู้บัญชาการเรือรบ
นะ
ได้นำ
โอ้ยคุณนี่
การแสดงทางการประชา
นะ ท่านแม่ทัพ
ที่พระการสามที่ห้าเป็นที่สอง
ได้ยินเสียงคอย หนูอยากถ่ายกับท่านแม่ทัพเด้อตาควายนะ
ในการเดินทางมาถึง ก็ เป็นการต้อนรับให้เกียรตินะครับ
เอา ต้องเอากล้องให้พี่สอหอเนี่ย
บรรยากาศก็ให้เป็นไป
บ่ท่านแล้วนะทุกคน
ตาม วิถีของพี่น้องของคนไทยนี่แหละ
ฮะ บอก
นะครับ
ตามค่ะทุกคน
ท่านก็ให้เกียรติ
ตามท่านแม่ทัพเลี้ยวเบิงเด้
เดินทางมาในวันนี้
เลี้ยวเบิง
ถือว่าเป็นเกียรติของพี่น้องชาวมุกดาหาร
เอาไปกับคุณนายเลยแหละบัดนี้ นะทุกคน
เป็น
จริงๆแหละ
ความตั้งใจดี
เรียกถูกอยู่
ของพี่น้องชาวคำชะอี
นะ เพราะว่าเคยถ่ายกับเพิ่นที่ตาควาย
ได้ ให้เกียรติต้อนรับท่านแม่ทัพกุ้ง
เอาอีกที่เลยนะ
พลเอกบุญสินพาดกลาง
เดี๋ยวหนู
ที่ปรึกษา ผู้บัญชาการทหารบก อดีตแม่ทัพภาคที่สองนะครับ
คุณแม่ โอ้ยท่านน่ารักมาก
พร้อมด้วยคณะ ที่เดินทางเข้ามาอย่าง
คุณแม่
โรงเรียนบ้านโนนสังสีแห่งนี้
หนูไหนเนี่ย ไอ้ เอาไปคุณแม่
เราอยู่ตรงนี้ก็ได้
ท่านแม่ทัพกุ้งในฐานะผู้บังคับบัญชา
ไม่ขอยืมกล้องหน่อย มีกล้องถ่ายนะ FC
โดยตรง